บ่าวน้อยสิเมื่อป้า น้าบ่าวน้อยสิเมื่อป้า
แล้วบ่าวสิเมื่อปะเลยเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีไอ้ก้อย
สบายดีสบายดีเพิ่งอาก้อยเนาะ
สบายดี
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โอเค
เมื่อเจอกันอยู่พูแหละ
เดินทางปลอดภัยคือกันเจอกัน
เจอกัน
บุญบาทต่างลาง
บุญมาตั้งหลัง
บาทยังนั่งนั่ง
พี่น้องเอ้ยวันนั้นว่าสิได้ แยกโตเนาะเพราะว่าสิกลับก่อน ไป ให้ พวกไอ้ซุกแล้วก็พี่อันไอ้แถวเนาะเพิ่นสิไปเด่นบ้านสวน ไปเด่นบุญบ้านเนี่ยได้งานแข่งเหือเนาะ
บุญสูงเรือ
ไปเด่นบุญส่งเหือ
แล้ววงก็จะขึ้น
เพราะนั้นก็ได้ว่าสิกลับซะเพราะว่า มันคาเบียกคาเบียกเพราะว่าสิฝ่าเมื่ออันนั้นเบิ่งเขาจะซ้อมเหือแน่แล้วก็ รู้สึกว่ารถมันแออัดแน่ก็เลยบ่อยากแง่พี่น้องเอ้ย สบายดี
สวัสดีพี่น้อง ไปเสียชีวิตค่อย
แม่ครับเจ้าแล้ว
เป็นรัดรถเมล์อยู่บ้านไปแล้ว
โอเคนี่อยู่ที่
บ่มีกันเนาะ อยู่ตรงนี้
อ๋อ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะตอนนี้เราอยู่ที่เซโนพี่น้องเอ้ย เลาะเซโน หลังจากมา งาน ศพพ่อไอ้ครับซีเขาไปส่งสการแล้วเลย เขาก็บ่มีเวียกนะพี่น้องเอ้ยก็ว่าสิกลับเลย มาจากมือวะสองคืนเนาะ
คือทำไปแล้ว
มาสองคืนสามมื้อแล้วพี่น้องแม่นบอกว่า ไอ้เพิ่งกับ อันนี้ก็ส่วนไปเด่นบ้านพี่น้องไปเด่นบุญเขาก็เลยว่า มันขับกัน นั่งรถ เขาบ่เลยพักผ่อนเองแน่ สายสาก็มีได้
ฮะ
เอาโมเมนต์มาเดี๋ยววันนี้
มีอ่า อีกห้านาทีเขาก็ออกมาแล้วรถอยู่คิว โทรหาเขาเลยนะ
พี่น้องตอนนี้ก็คือเฮามานั่งถ่ารถตู้เนาะ ขี่เมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยกลับปากเซ่ก่อน เอ้ยกลับปากเซ่วะ กลับบ้านก่อนพี่น้อง เฮามา สองคืนสามมื้อบ่ มาเด่นบ้านไอซี ต้องไปได้สิเมื่อใส่ไอซีจ้ะ
แล้วงานหมดเลย
ประมาณวันที่สามสี่
<coughs> เช้าสี่เช้าหาพูดได้เบิ่งก่อน เช้าเจ็ดบุญส่งเฮือนนาใน
อ๋อ
ว่ามีนัดกับนัดกับไอ้ดอนแน่
มีนัดกันเนาะ มือได้ก็อัน แจกเขา
แจกเขาวันที่สอง
วันที่สอง ใส่บาตรวันที่สาม
ตอนเช้า
อ๋อ ตอนเช้า
ตอนเช้าวันที่สาม
เนี่ย <coughs> นั่งถ่ารถก่อนพี่น้องเลย
เมื่อแรงที่หอดแฟนอยู่
โทรกันตลอดเนาะ นายเด้
อยู่เชก็เห็นกันมือไปหากัน อีกบ่เห็นช่องสามมื้อที่หอดนะเว้ย
ว้าว รู้สึกว่า สดใสเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ขามีผอกมีแฟน มีกระซุ่มกระสวยไปเลยนะเออ
นอนนะสาว
ไปพี่น้องเลย
โอเค
หลังจากนั่งถารถเพิ่มเติมเนาะมาเลย ไอ้กับสีมาส่ง <coughs> มาส่งขึ้นรถเนาะ เปิดประตู เขาเปิดเองบอก เงาปากเซ่ นั่งนี้ก็ได้
มันบ่ได้นะเมื่อเดียวเมื่อกำลัง อ่า แหละ มันคาดมันพุธอีกเมื่อกำลัง
บ๊ายบาย
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัย
โอเค
อันนี้ก็เมื่อบ่
ฮะ
อันนี้ก็เมื่ออีก เมื่อปักเช่ไปจัก
ขี่รถเมื่อปากเซ่พี่น้องเลย
ฝากคนแน่
เอาพางเลยเด้อ
มาเวียงไปจ้ะ
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ ตัดพระมามือใหม่นะพี่น้องเอ้ย มาแต่สวรรณเขตเขาก็มาแบนอนอยู่ บ้านไอดอนหนึ่งคืนเนาะเนื่องจากมาค่ำ ก่อนที่เมื่อมาแบซื้ออันอุดหนุนอันทอดกล้วย และซาปอกพี่น้องเอ้ย ขายดีอยู่ว่ามือนี่
มื้อนี้บ่ มื้อนี้มาขายซามื้อนี้เบิดซาก็พอได้ขายอยู่
ฟ้า เปิดสะ เออ แต่ละเทื่อหัน
ปกติก็เบิดแต่ แต่เที่ยงพู้นแหละ
เอาบ่หอดเบิดมือเนาะ
แม่นมื้อนี้มื้อนี้ไปตลาดนัดเด้มาสา
แล้วสาวเพิ่นมาเปิดห้านอยู่หน้าเฮือนพี่น้องเอ้ยขายอัน
สบายดีพี่น้อง
นะเอื้อนบ้านมะขาม
บ้านนะครับ โอ้ก็ว่าอะไรขายเนาะ
ขาย
ทอดกล้วยอันอันละสองพันกีบพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเบิดทุกมื้อเบิดไว้อีกเนาะ
บ่แม่นสี่ก้อนห้าบ่ถึงก้อนละสองพัน
บางมื้อก็ ชี้ก่อนหา
สี่ก้อนห้าพัน
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
แปดก้อนก็สิบพัน
แม่นบ่
แม่น
กลัวเอามาแต่บ้านบ่
เด้ เฮาสิ ซื้อมาสามพันได้บักหลายคักพี่น้องเอ้ย
โหอันนี้หันให้พิเศษได้เช้าอัน
ให้พิเศษวะนี่
แม่น
<laughs> พอดี
ได้เช้าอันเนี้ย
สามพันเดี๋ยวสิซื้อไปยายเด็กหน่อยอยู่ทางบ้านเนาะเอามาก็เลยมาแบะ ซื้อไป
ฮะ
เดินทางกันพี่น้องเอ้ย
ย่างย่าง ไปดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะ ตอนนี้บ้านนายก็มาบ้านเนี่ยเนาะพี่น้อง กำลังมาหอดบางอย่างนี่แหละ หลังจากมาแต่สวรรณเขตที่แรกก็ว่าสิไปเด่นบ้านไอ้เพิงเอ้ยบ้านอลิตาเนาะว่าสิไปเด่นบ้านสวนแต่ว่า เปลี่ยนใจ <laughs> จากมาบ้านเนาะ เพราะว่าอัน มีเบียกอยู่บ้านแน่เพราะว่า สิพา อ่าเด็กหน่อยเขาจะลงพายเหือเนาะพี่น้องเด็กหน่อยในบ้านนี่แหละ พายเหือสอบเหือไปแข่งในงาน แข่งเหือประจำปีบ้าน
แกงโพ
บ้านแกงโพเนาะเออ ตอนนี้มาหอดบ้านพอดี มาหอดก็ มี หมู่มาเด่นนับพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาก็ ตื่นเต้นอยู่เนาะเพราะว่าเราบ่ได้เจอกันโดนแห้งแหละหมู่แต่ข้าวอัน บ่ได้ยังหน่อยไปแหละ แต่ข้าวอันประมาณ หกเจ็ดปีพุ่นแหละเนาะ แต่ข้าวมาน้อยประมาณอายุส่ำนั้น ก็เด่นนำกันตลอดไปนำกันตลอดเนาะไปหากินหาอยากเด้อไปยิงกระปอกกระปอมนั่นนี่สร้างวีรกรรมก็หลายเติบอยู่ <laughs> พี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ เอ่อบ่ได้บ่ได้เห็นกันก็ประมาณสิบปีหรือว่าสิบกว่าปีนี่แหละเพราะว่าเพิ่น ได้หนีจากบ้านเนาะ เห็นเฮาอยู่บ่ คันบ่เห็นก็ยับขึ้นอีกจักหน่อย
พอดีแล้ว
เพิ่นหนีออกจากบ้านไปทำงาน อยู่ไทยเนาะ ออกไปเบิดครอบครัวเลยพี่น้องเอ้ย ออกไปแต่ข้าวอันอายุจักปีวะ แต่ข้าวบ่น้อยอัน ประมาณ เจ็ดแปดปีเนี่ยแหละ แต่ข้าวนั้นพุ่นแหละ ก็บ่ได้ติดต่อบ่ได้อัน บ่ได้อันติดต่อหากันน่ะนะแต่ก็บ่ได้เห็นกันจักเทื่อ มามื้อนี้เพิ่นหากันมาบ้านพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าแม่นผู้ใดเนาะ มามามา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่ นี่ก็คือหมู่เนาะคนอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนตะกี้ก็เด่นนำกันตลอด
กะ
ชื่อจะได้
ชื่อโก
ชื่อโก
อืม
อ๋อ
กะไปตั้งแต่อายุเก้าปี
เก้าปีบ่
อืม กะไปประมาณ
อ๋อ
สิบกว่าปีสิบเอ็ดปีประมาณนี้
ประมาณสิบเอ็ดปี
อืมสิบปีสิบเอ็ดปี
ไปไทยหลายสิบเอ็ดปีเนาะ
อืม
หากันเลยมาบ้าน พี่น้องนี่แหละ ตอันนี้สิมีอ้ายอีกคนหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
ก็คือเขียวเนาะชื่อเขียว
อืม
กับ จนได้กลับไปเด่นน้ำสามอ้ายน้องนี่แหละ
อืมก็ไปเล่นนำกัน
นี่แล้วก็กับอ้ายแล้วก็บ่าวน้อยเนาะตอนตะกี้ไป พาไปหาอัน กินให้อยากหรือว่าไปกิน กินนั่นกินนี่นะแต่เด่นแต่ข้ายังหน่อยแหละพี่น้อง บ่นั้นก็บ่ค่อยเลยมีหมู่หรอกแต่ข้ายังหน่อยก็ นี่แหละ
แม่นส่วนน้อยก็
บ่อยนำกัน
มีกันแค่นี้แหละ
เออ ส่วนไปนั่นไปนี่โอ้ยจะเป็นม่วนครับพี่น้องเอ้ย สามวีรกรรมตอนนี้ตะกี้เนาะผู้ที่เฮาสิมาสัมภาษณ์เพิ่นเลยว่า เพิ่นไปไทยอันนั้น ได้ประมาณจักปีแล้วก็ไปอยู่ไสอยู่ไสหั้นนะ ไปเดินไปไทยก็ประมาณจักปีก็
อ่ะไปตอนไป
อายุจักปีตอนนั้น
ตอนเก่าตอนเนี้ยตอนนี้เศร้าปีอย่างเศร้าเอ็ด
อ๋อตอนไปหันเก้าปีเนาะ
ตอนไปเก้าปี
ไปเบิดครอบครัว
แม่น
ครอบครัวมีจักคนรวมเบิด
ครอบครัวมีหกคน
หกคนไปจนเบิดเนาะ
ไปจนเบิด
โอ้ ครอบครัว มีหกคนก็ไปทำงานอยู่ไทยเบิดเนาะ ไปตอนแรกเนี่ยไปอยู่ไสอยู่จังหวัดใด
ตอนแรกอะไปอยู่จังหวัดเพชรบุรีเลย
เพชรบุรีเนาะ
อืม
อ๋อ ตอนตัดสิไป เอ้ยไปอยู่เพชรเพชรบุรีไปเฮ็ดเวียกอิหยังเดิมแหละ
ไปเฮ็ดสวนมะนาว
ไปเฮ็ดสวนบักนาว
แม่น เฮ็ดงานไร่งานสวนน่ะ
อ๋อ มีคนติดต่อมีคนหูจักอยู่หันบ่จังไปหรือว่าไปเลย
ก็มีมียามยามไปอยู่ก่อนนะ
อ๋อแล้วก็พากันไปอยู่อยู่หันเนาะ
ก็พากันไปอยู่พุ่นเบิด
ก็ไปเบิดครอบครัวเลยเนาะไปเฮ็ดงานอยู่อัน เพชรเพชรบุรีเนาะ
อืม
ไปอยู่หันเฮ็ดงานสวนบักนาว เฮ็ดงานนี่มีไผในเฮ็ดไปดอตอนทวิตนะไผเฮ็ด
ทำอีกก็มีแต่พ่อกับแม่
มีแต่พ่อกับแม่
สองคนแม่น
ลูกก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ทันได้เนาะ
ยังบ่ทันได้ ก็
เอ๊ะ อีกนิดนึง โอเค ลูกก็เฮ็ดงานบ่ทันได้
แม่น
ไปอยู่พุ่นนั่น พ่อกับแม่เฮ็ดเขาจะเอาให้บัตรเท่าไหร่
ไปปีแรกเลยก็วันละสองร้อย
บัตรละสองร้อย
อืม
โอ้
ปีแรกเลยแรกแรก
ข้าวน้ำอิหยังก็กินกับเพิ่นบ่หรือว่า
บ่ อยู่นำเราเบิด
อยู่นำเฮาเบิด โอ้ปีแรกนี่วันละสองร้อยเนาะเฮ็ดแต่กับ พ่อกับแม่ ก็ได้สี่ร้อยเนาะ
อืม
ต้องเลี้ยงจักจักคนก็หกคนเนาะ
หกคน
โอ้ นี่อ้ายน้องสองคนแล้วก็เอ้ยน้องสาวสองบ่
สาวสอง
แล้วก็
ตอนนี้ก็เรียน เรียนแหน่แล้วก็ มีครอบครัวไปแล้วคนหนึ่ง
ไผมีครอบครัว
ไอ้โป
อาโปบ่
อืม
เออจักปีเลยเดือน
ตอนนี้ก็สิบเจ็ดมั้ง
สิบเจ็ดปีบ่
อืม
อ๋อไปเรียนอยู่ไทยเลยบ่
เรียนอยู่ไทยเลยตอนนี้ก็เหลือแต่คนน้อย
อ๋อคนน้อยเห็นชื่อจังได๋
อยู่ ชื่อมุกยังเรียนอยู่
เรียนเรียน
เรียนอยู่ตอนนี้ปห้า
ปห้าโอ้เรียนอยู่ไทยเลยเนาะ
อืม เรียนอยู่ไทยเลย
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ยังอยู่นำกันเบิดครอบครัวเลยบ่อยู่หั่นหรือว่าแยกกัน
ไอ้อาโปอะแยก
อาโปแยก
อืม
อ๋อ ก็คือบ่ได้มาหา
ก็พอวันหยุดเนี่ยก็จะมาจะมาหากันทีหนึ่งเทื่อหนึ่ง
อ๋อวันหยุดจึงมาหากันทีหนึ่งตอนนี้ยังเฮ็ดงานสวนบักนาวคือเก่าบ่
ก็มันสิมีเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนงานบ้างเปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม ก็สิมีสวนบักนาวบ้างสวนพวกผักก็มีแต่ผักนั่นแหละแต่บักเขือบักถั่วมาเนี่ย
อ่าก็บ่คิดสิอยากมาอยู่บ้านได้บ่บัดนี้หรือว่ามัน
ก็ ก็สิมีคืออยู่แต่แบบอยู่บ้านมันหางานยากแล้วไง
มันบ่มีงานเฮ็ดเนาะ
อืม
ไร่นาตะกะก็บ่ค่อยหลายนะมันสิบ่กุ้มกินหั้นนะพี่น้อง
ฮะ อืม ค่าแรงมันก็ถูกนำ
สาเหตุที่ ครอบครัว อ่า ครอบครัวไอ้บูหรือว่าครอบครัวอัน โกไป ทำงานอยู่ไทยก็คือ อยู่บ้านบ่ค่อยมีแนวเฮ็ดหั้นนะพี่น้องแล้วก็ตอนตะกี้ก็อึดอยากแหน่
แม่น
อึดข้าวอึดน้ำกินแล้วก็บ่ค่อยมีหั้นนะก็เลยตัดสินใจ ไปอยู่ไทย ไปโอ้หลายปีแฮงเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่ม
อืมก็ เกือบเกือบสิบปีกว่า
เกือบสิบปีกว่า
สิบปี
ไปอันนั้นเช่าห้องบ่หรือว่าเอ้ยเช่าห้องอยู่หรือว่าอยู่
บ่ ก็เขามีบ้านพักให้อยู่
เขามีบ้านพักให้อยู่
แม่น
บ้านพักในสวนบักนาวบ่
แม่น
อ๋อ นั่นแหละก็เลยถามไทย เพิ่นมาเด่นนำเนาะได้ตอนตะกี้โอ้ไปไสมาไสก็ไปนำกัน
มันก็ตั้งแต่ตอนยังน้อยตอนเรียนนะ
เออตอนเรียน ยังจำได้อยู่ที่ไปอันจูดอันนั้น
ฮะ จุดยัง
<laughs> จุดเพื่องอยู่โรงเรียนเด้ตัว
อ๋อไอ้ที่ลงไปท่าน้ำอ่ะ
เออ
เออจำได้
<laughs> ไปจูดเพียงก็เออแต่ข้าวนั่นมัน เออขี้ดื้อเนี่ยนะ
อืม
ไปจูดเพื่องในหิมเสมันลามขึ้นไป
ไอ้ใหม่เที่ยงเขาเหรอ
ไปไปเทียงเขา <laughs> นี่แหละวีรกรรมตอนตะกี้โอ้ยพี่น้อง
ตอนนั้นก็ย้านแน่แล้วก็พากัน
เออ
นี่แหละ
เออ มาพี่มีคนจำจำได้อยู่บ่
ส่วนมากบ่จำจำบ่ได้คนเลย
บ่มี บ่แล้วก็จำไผก็บ่ได้อีก
ไอ้พวกผู้ใหญ่พวกผู้เฒ่าอะจำได้แต่ไอ้พวกวัยรุ่นอะจำบ่ได้
เออ <laughs> แม่นเลยไปแต่น้อยเนาะ
แม่น
ไปแต่พุ่นพี่น้องเอ้ย ไปบัดเดี๋ยวนี้เฮ็ดงานอยู่พุ่นได้วันเท่าใดมันเจ้า
มันก็สิวันละสามร้อย สามร้อยห้าสิบถ้ามีโอก็ ห้าร้อยถึงหกร้อย
อ๋อ งานเก็บบักนาวหรือว่างานอิหยัง
งานพวกมะเขือประมาณเนี้ยเขือถั่ว
บักเขือบักถั่ว
อืม
เราไปเก็บบ่หรือว่าเราไปเฮ็ดจั่งใด
เราไปเก็บไปตัดออกมาเนี่ย
อ๋อไปเก็บบักเขือไปเก็บบักนาวนี่เนาะ
แม่นๆ
ประมาณนั้นเนาะเฮ็ดอยู่เพชรบุรีพี่น้อง ใครอยู่ทางนั้นเนาะ เพชรบุเพชรบุรีว่าน้อยก็บ่ฮู้ว่าอยู่ทางใด ใกล้ๆกรุงเทพบ่
มันก็บ่ถือว่าไกลนั่งจากกรุงเทพไปก็ประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมงพุ่นเนาะ
อืม
ไปเฮ็ดงานอยู่เพชรบุรีเนาะ
นี่ก็จากกรุงเทพ ไปหาเพชรบุรีก็มาเดือนละสองเทื่อกรุงเทพ
อ๋อ นั่นแหละเนาะ
แม่น
บัดอั่น พ่อกับแม่ก็ยังเฮ็ดคือกันเนาะ
ยังเฮ็ดคือกัน
บ้านส่ำกันบ่
ก็ส่ำส่ำกัน
ส่ำกันสามร้อยห้าสิบบ่
แม่น
คันมีโอก็จังประมาณ
ไอ้ สี่ร้อยห้าร้อยอืมแม่น
สี่ห้าร้อย อืม จุดูก็เฮ็ดนำกัน
อืมเฮ็ดนำกัน
แต่ก็มีแต่มีแต่อาโปบ่น้องคนหนึ่งเอ้ยน้องสองคนเนาะเฮียนเนาะ
เอออันนั้นก็ น้องสองคนก็เหลือเรียนคนหนึ่งก็แยกไปอยู่ครอบครัวอีกคนหนึ่ง
อ๋อมีครอบครัวแล้วคนหนึ่งยังแต่เฮียนแต่น้องน้อยคนหนึ่งเนาะ
แม่น
เฮียนปห้าพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยพุ่นแหละ นั่นแหละชีวิตเนาะ เพิ่นก็เปลี่ยนผันไปอยู่ฝั่งไทย ก็ย้อนว่าบ้านเฮามันบ่มีแนวเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยดีแหละที่ตัดสินใจไปพุ่นคันอยู่นี่ก็
อืม คันอยู่นี่ก็
แฮ่งสิบ่มีกินแหละสิสิทุกข์คือเก่า
งานมันก็บ่ค่อยมีนำ
อืม อยู่ดีก็จักสิเฮ็ดเวียกหยังแหละมันบ่มี ไร่นาก็ เฮ็ดคราวหนึ่งก็ว่าน้ำท่วมค่ะว่าหน้าบ้านบ่น้อยสิว่าเฮ็ดนาขายข้าวก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คิดฮอดอยู่เนาะ คิดฮอดหมอจุดูอยู่ก็บ่จำจำหน้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปดนแฮง ไปทำงาน จะว่าสุกี้บ่แม่ <laughs> อีแม่บ่จื้อ
มาเอาอยู่ไผมา
<laughs>
เอาบ่จื้อลูก
อีแม่ก็บ่จื้อเนาะ
หรอ
<laughs>
หาคนที่จำได้ยาก
จื้อบ่ได้บ่
บ่จื้อบ่ดิมึงก็บ่ถามกูสั่นกูบ่แลเบิก
ฮะ
จื้อกูอยู่บ่
ข้อยข้อยยังข้อยยังบ่เห็นเจ้าเด้
บ่
อีแม่ก็จะบ่จื้อ
เออ
ตอนนี้ครอบครัวบ่น้อยก็
ข้อยก็มาวังอันนี้แหละมาวังวันพุธพฤหัสนี่แหละ
ครอบครัวอันนี้ก็สนิทกันแน่นะ
มึงบ่ทันเอาเมียบ่
ข้อยเอาแล้ว
เอาแหละ
อืม
เอาพูดมึงพี่บ่เอาเมียมึงหันเอาก่อนบัก มึงน้องบักอันนั้น
เออ
เอาก่อนเนาะ
แม่นเอาก่อน
เออเอาเมียบ้าน
เอาเมียบ้านบ้านเปื่อย
บ้านเปื่อยดอนตลาดเออ
ตอนตลาด
ไปโยนเมียกับมาบ่
บ่มาผู้เดียว
เออมาเฮ็ดหยัง
มาเฮ็ดเรื่องพาสปอร์ตไปอยู่
เออ
อืม
อืมอืม
นี่แหละ
ได้สะกูดง
ถ้าเฮือนบ่ถ้าเฮ็ด
สาเอ็ด
เอ็ด
สาเอ็ด สี่สอง
กันหั่นแหละบางน้อยๆก็
อ่ะลูกอ่ะ
ซ้ำกันบ่
มันได้บางน้อยๆ
บ่สิแบบ
ได้กันน่ะ
ก่อน
ปลายปีหัวปีประมาณนี้แหละ
สองเออ
อืม
นี่ได้พี่น้องตอนนี้ก็
สี่ห้าเดือนหกเจ็ดเดือนเนาะ
มากินนั้น
อืม
สิแบบ
รุ่นเดียวกัน
สิแบบบักนิ้วกับบักซีปี
มานั่งเว้ากันเนาะ
ซีปีหันปลายปีบักนิ้วต้นปี
เออ เออนั่นแหละ
บักนิ้วฮอดซะบักนิ้วฮอด หกปีเดี๋ยวนี้บักซีปียังหาปีปลายบักนิ้วหกปีปลาย
จูดูได้เท่าไหร่จะปีซะ
ก็เศร้าสองอย่างเศร้าสาม
อยู่ดูกับสิเศร้าสองเศร้าสามได้ค่ะมันไล่
เกิดก่อนข่อยแล้วเนาะ
กัน
เกิด
เป็นซ้ำอีวับบักจูดูฮะนะ
อืม ก่อนมึง
เออ
ซ้ำอีวับเท่าสองสิฮอดเท่าสามหาเท่าสองปลาย
สตูกโก
เนาะ
ได้มีอะไรฝีมือส่ำกัน
ต้องบวกไหมห้ากว่าปี
อืม ตั้งใจเฮ็ดงานเฮ็ดการ เก็บเงินเก็บคำ สู้เพื่อชีวิต ครอบครัว
ตอนตะกี้ครอบครัวอัน เป็นเป็นอิหยังกันก็ครอบครัวเรา
เออตัวนี้ไว้เผาลูก
บ่ได้
บ่ได้เป็นหยังเนาะแต่ว่าสนิทกันแบบฮักแพงกันบ่
บ่ได้เป็น พี่น้องแบบว่ารักแพงแบบว่า
นับถือว่า
เคยช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกัน
ยาม
อ๋อ
เราหั้นยามเราอยากเฮ็ดเวียกเราก็เอิ้นมาช่วยจั่งซี้ บัดยามเห็นเขาลำบาก
อ๋อ
อึดข้าวอึดหยังแล้วก็ให้
เราก็ให้
ให้ข้าวเขากินเขาก็คิดเห็นว่า เออ ลำบากยามทุกข์ยาก
อ่า
เราช่วยเราให้
เราให้ ให้ข้าวเขากิน เขา
ยังเบียก
อ่า
ก็คิดเห็นยามเวียกงานแล้วก็เลยเอิ้นมาช่วยเขาก็มา
งานเขาก็มาซอยพ่อแม่
ช่วยเฮ็ด
ก็เลยนี่เนาะ
เฮ็ดฝาประตูเรือนกับพ่อมัน
เออ ยังจำได้มื้อก่อนเคยมาช่วยเลย
อืมฝาประตูป่องเอี้ยมเราหั้น
ยังเคยยังเคยมาเฮ็ดอยู่
อ๋อ
ก็พ่อมันแหละมาเฮ็ด แต่ก็จ้างเงินให้เงินนำแหน่
อ๋อ
ก็ให้ข้าวกินแหน่
ยังเคยมาเล่นเล่นอยู่
<laughs>
พอมามาช่วยพ่อ
นั่นแหละพี่น้อง
ก็แนวนั้น
หมู่แต่ข้าวยังน้อยเนาะ
ไปแต่เก้าปีถึงเก้าปีประมาณสิบเอ็ดปีเนาะไปไทยเนาะ
อืมแต่พู้นเลยไปแต่คราวเฮ็ดฝาประตูเรือนพู้น
แม่น
ไปไทยก็สิบเอ็ด
แต่ข้าวเห็นฟ้าประตูเฮือนพู้
อืม
ประมาณสิบเอ็ดสิบเอ็ดปีเนาะ
แต่ได้สิบปลายปี
สิบเอ็ดปี
สิฮอดซาวแล้ว
สิบสิบเอ็ดปีไปไทย นี่เป็นไงอยู่ไทย
อ๋อ เป็นใหญ่ไปใช้ชีวิตอยู่พุ่นเลยเนาะ
อืม
บ่ได้มาบ้าน
แต่เหิง
อย่างนั้นอยู่บ้านเรามัน
ถ้า ถ้าบ่เจอย่างอยู่หาคงสิบ่ได้เข้ามาจำบ้านบ่ได้
บ่ จำ
อืม
จื้อบ้านก็บ่จนบ่ได้เนาะ
เออ เจออยู่ไสเจอกัน
เจออยู่หม้องทางเข้าวัดเด้
โอ
เออ้
ว่ะ
เจอไผ
จบเลยหน่อย
มันก็
มา
กูหั้นบ่ได้ปากนำ ของกูว่านั่นน่ะ
แนมเขาก็แนมเฮิงเติบอ๋อไผเนาะไผวะ
ไผวะ
มาตนาบ้านนี้ข่อยว่าไผนั่งเยือนสะพานหั่น
กูบักสุขีบักน้อยน้อยสิตัดผมให้บักสุขี
<laughs>
ก็เลยว่ามันจะมาเอาลูกไผมาถ้ามาคือลูกบักหลัง
ข่อยนั่นชื่อข่อยนะ
<laughs> อาจจะย่านะลูกบักหลังก็บ่แม่นดอก
ข่อยคิดว่าบักโก้ข่อยชื่อหนา
ก็เลยว่ามันสิมาเฮ็ดหยังนำบักสุขีกูได้ว่า
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แล้วเนาะ
สิว่า
มื้อใดก็สิกลับไทยคืน
ก็น่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารแหละ
วันจันทร์วันอังคารเนาะ
อืม
ต้องรอ
อืม
บ่สิง่ายย้ายงานแล้วบ่
อืม
ไปอยู่กรุงเทพบ่บัด
ก็อีกสองเดือนแหละ
อีกสองเดือน
กลับมาอีกสองเดือนย้ายกรุงเทพ
อืม ย้ายไปอยู่กับเมียเนาะ
อ๋อ
อืม
กับ
ก็อีกสองเดือนเดี๋ยวก็ได้กลับมานี่
แม่นแล้ว
กลับมาอีก
กลับมานี่
อืม กลับมาอีกเนาะ
อีกสองเดือน แม่น
อ๋อ
ขึ้นไปสองเดือนแล้วกลับมานี่
นั่นแหละพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นแหละ ก็ชีวิตก็ไคกว่าอยู่บ้านอยู่แหล้วเนาะ
อืมมันก็ไคกว่าอยู่นี่มันบ่ค่อยมี
อืม
สะดวกกว่าเพิ่นเด้อ
งานเฮ็ดแหน่
มันบ่มีงานเฮ็ดเนาะ
อืม
อืม
บ่ค่อยมีรายได้ ข้าวน้ำอิหยังก็
โอ้
อยู่พู้นเรามีงานเฮ็ดตลอดเลย
อึดอีก นั่นแหละ สู้ๆไปเจอกันคลิปหน้านี่แหละหมู่เก่าพี่น้องเอ้ยหมู่แต่ข้าวยังหน่อย
อีกไปปียังมาเห็นกัน
ตอนนั้นก็ เออสิบปลายปียังได้มาเห็นกันนะนะ
เห็นกันมันคือหัวจัก
เออบ่จื้อแล้วเนาะ
ข้ามักจูรู ส่วนได้ก็เด่นกับ กับอ้ายนี่แหละกับจูรูอะไรแบบนี้
เดี๋ยวคอยอ่ะ
กับอายน้องมาเห็นนะ
เออนายก็น้องก็เด่นน้ำเนี่ยประมาณนี้
ของน้องกับอายไปทำกัน
เออ
แบบจับก็บอกทุกแม่ไปทำกัน
เออประมาณนั้น
เด่นโดด
หมู่กับหมู่รุ่นเดียวกันคือข่อยกับ
โดดจำนั่น
เด่น
พวกหลอนกับรุ่นเดียวกันหมู่เดียวกัน
ตอนนั้นหันยังเด่นโดดอันนั้นอยู่เด่นโดดมากอบบักน้อยๆ
เออเดี๋ยวเราปอก
ตั้งแต่มันบ่มีหมู่มันเด่นผู้เดียวมันมันก็เฮ็ดนี่
แม่นบ่แม่
ไปกูก็อีตนมันก็ฮักฮักฮักวักน้อยๆหันคือจังโหเออมันเด่น
มักน้อยมักเล่นผู้เดียวหรอก
เออว่าความมักเรียนผู้เดียว
มักเล่นบื้นบื้นเด้งเด้งผู้เดียวโอ้ย
เด็กตื้อ
ว่า
เฮ็ดจังสิเฮ็ดแบบเลียนแบบแบบว่า
เออ
แนวคิดสร้างสรรค์เฮ็ดแบบตัวเองหั่นนะแต่ว่า
นั่นแหละ แบบมันแบบคนบ่ดื้อน้อยๆหัน
เออ
บักน้อยมันคนบ่ดื้อ
เนี่ย
เฮ็ดอยู่
บักทุกมันคน
เออ
งอมๆแง้มๆอยู่ผู้
ดื้อ
เนาะ
เดียวบักทุกหันมันดื้อดื้อ
บักทุกหันดื้อ บักน้อยมันคนแบบน้อยๆเกรงใจคนแต่ก็บ่ดื้อ
อืม
เออ
เล่นกันเรียกก็บื้นบื้นบื้นแต่ก็เฮ็ดผู้เดียวปีนผู้เดียวซิ่งรถผู้เดียว
แต่ก่อนเพิ่น
บ้านนี้ก็
สิ่งมันหารถหนึ่ง
โดด
แต่ก่อน
ประกอบ
จื่ออยู่อ่ะ
ยามผิดกันกับพ่อมึงหันพ่อมึงสิปากันกับกูหันกินฮอดบักน้อยๆผู้เดียว
เห็นป่ะ
กินฮอดบักน้อยๆเลยไปบ่ไหล
บอกบางนั้นบ่ได้ดื้อใดน้ามันหู
อืม ฮอดบักน้อย
ปิ้งนั่นปิ้งนี่เนาะปิ้งงูนะเคยกินคือคือเห็นตอนนั้น ปิ้งปิ้งงูอะไรอันนั้นข้อยก็บ่กล้ากินนะนะ
ๆเออ
แต่ว่าเพื่อนจะดูกินนะนะอ่าปิ้งงูงูปิ้งหยัง
บ่เออ กินเบิดเพื่อน
อันนี้ตอนนี้ไอ้ไอ้ตัวนี้จำบ่ได้
น้อยๆซุมนี้
จำอะไรว่าปิ้งงูนะ
ตัวตัวนี้จำบ่ได้
โอ
เอ้อ
เนี่ยถ้าข้างยังหน่อยอ่า
มันผ่านมานานไอ้ตอนนั้นมันยังหน่อยเกินนะ
อ่า
เออมันยัง
หน่อยไง
แม่ก็ยังหน่อยแหละเพราะว่าข้อยก็
น้อยใด
เจ็ดแปดปีเนาะเฮ้ย
อืม
อืม
ประมาณนั้นมั้ง
เด็กน้ำกัน
บางน้อยๆหันใหญ่กว่า
ตอนเด็กน้ำกันรู้
น้อยหนึ่งใหญ่หน่อย
นั่นแหละ ก็ซ้ำบางนิ้วเด่นก็บักโจนี่แนว
ใหญ่กว่าหน่อยนึง
ตอนตอนนั้นเพิ่น
เออ
เนาะซ้ำบางนิ้วเด่นก็บักโจบักกวาง
เออหกขวบแล้วนะ
อืม
ก็บัก
ตุ้ยว่ะ
อืม
เออเขาก็ว่าอยู่ตอนยังหน่อยข้อยตุ้ยกว่านี้แต่คือจังว่าแข็งแห้งเลย
ตุย ตุยตุยสั้นๆคืออีปาน
ฮัลโหล
แม่นว่ะ
เออ
โรงพยาบาล
เจ้าค่ะ
เตี้ยๆเนาะทึกๆเนาะ
เตี้ยๆเออทึกๆคือเอาศูนย์
คือเอาเนี่ยคือหยังเขา ให้ก็เอิ้นแต่ว่า
ข้อยก็เปลี่ยนเนาะ
เอาศูนย์เออแต่เอาศูนย์
เออ
อยู่บ้านโรงพยาบาล
หน้าเดียวก็เอาศูนย์
ไปก็เอิ้นศูนย์บอกศูนย์
ศูนย์
เออ
ฮะ
ลุงเผาแล้วมาเรามาเอิ้นศูนย์
เออเอาให้เอิ้นศูนย์โดด
บ่คิดว่าหน้าตามันสิเป็นแนวนี้ซ้ำ
สิเปลี่ยนเนาะ
อย่าแบบพาเมื่อ
บักน้อยๆค่ะ
เออ
เนาะ
แต่คือคือมันสิเปลี่ยนคือว่า
อืม
หุ่นห้อยเนาะหุ่นห้อยมันก็สูงขึ้นเนาะ
เออ บ่คิดว่ามันสิเตี้ยๆสั้นๆเอ้า
เนี่ย
โทรบอกกันเลยดิ
มันคือหน้าตาจะคือเอามันเลย
เออคิดแนวนั้นแหละ
ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้า
เออเออเดี๋ยวได้พา
ใกล้
สำหรับ
เมื่อแล้ว
ดอกมันเปลี่ยนได้ใช่ไหม
คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย
เออเออเออ